ผลิตภัณฑ์ข้าวแท่งนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นการทานข้าวในรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้ช้อน ไม่ต้องใช้จานนะครับเป็นการนำข้าวมาขึ้นรูปเป็นลักษณะเมล็ดข้าวนะครับโดยด้านในก็จะเป็นไส้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้คาวหรือไส้หวานนะครับวิธีการทานนะครับก็ได้ตั้งแต่การอบร้อนด้วยเครื่องอบร้อนที่เราออกแบบขึ้นมาให้เหมาะสมกับลักษณะของข้าวแท่งนะครับผิวก็จะออกกรอบๆนิดนึงนะครับคล้ายๆข้าวจี่ หรือจะอุ่นร้อนด้วยไมโครเวฟก็ได้นะครับหรืออบด้วยเตาอบก็สามารถทานได้ข้าวแท่งเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันนะครับ ที่สามารถทาน เป็นของว่างก็ได้นะฮะทานข้าวก็ได้ในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ในระหว่างการทำงานในระหว่างที่เราเล่นมือถือแรงบันดาลใจที่ เกิดจากการคิดนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยก็เป็นการต่อยอดนะครับกับแซนด์วิชอบร้อนที่เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการส่งเสริมในแง่ของข้าวไทยนะครับส่งเสริมเกษตรกรไทย และส่งเสริมอาหารไทย ที่เรานำเสนอในรูปแบบใหม่ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นการสร้างคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจ เป็นการสร้างให้เกิดการรับรู้และเราคาดหวังว่าในระยะยาวจะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของอาหารไทยสู่ผู้บริโภคทั่วโลก ขอเรียนเชิญท่านผู้สนใจมาร่วมงาน Thailand Synergy นะครับเพื่อเป็นการผลักดันแล้วก็สนับสนุนให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆทั้งทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านสังคมเพื่อเป็นแรงผลักดันและสนับสนุนให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนของประเทศในระยะยาวครับ